สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Home Sweet Home Survive เนี่ยจะมาฆ่าผีเบลนะทุกคน พร้อมหรือยังอ่ะ ก็ไปเลยแล้วกัน เฮ้ยมันอยู่นิ่งอยู่นิ่งเฮ้ยเอ้า มาดิดิบอกมาดิ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ ผีมันก็กลัวนะผีมันจะเจ็บจะตายแล้วแหละหนึ่งที หนึ่งที หนีดิครับรออะไรอ่ะ <laughs> อันนี้เราไม่มีพามแล้วเราต้องหามาครับกันนี่พามอยู่นี่ มาได้มีดนวัดแล้วฮะ ไปไหนวะเฮ้ย จิตุยฮะ หนึ่งที ว้ายเป็นทางหน้า ผมหนีแล้วผมหนีแล้วเนี้ยไม่ไหวละ ปิดตัวก่อน ประคำว่ะ มาดิ เข้ามาเปล่าน้องชาย น้องชายน้องสาวน้องเบลน้องเบล ต้องหายาก่อนเด้อยาบ่มีเลย เฮ้ย ใจนึงก็อยากออกนะแต่ว่าอยากสู้ผีตายก่อนนะ เดี๋ยวว่าเกิดเราเจ็บไปไงเราไม่มียาด้วย เราไม่ได้ชีวิตด้วย มาอีเบล อีตัวดี เฮ้ยมันจะเข้าไหมเนี่ย หนึ่งที ว้าก่อ ว้าย ยาอะไรมาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะหนึ่งที เอาไปหนึ่งทีไม่โดนอีกเวนเอ้ยหนึ่งทีสองที เจ็บไหมเจ็บจะตาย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 แล้วจะตายแล้วโหล หนึ่งที เรียบร้อยครับผมสังหารเบล ผู้คุมถูกกำจัดโอ้โห หาบกลางเลือดนะครับผม สุดยอด พี่ติมเราโหดปะล่ะประคำสาม